อะไรเนี่ยคำเตือนเกมนี้มี jump scare โอ้โหแค่ jump scare กูก็รู้ <laughs> โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโอเคเกมมีชื่อว่า Five Nights at Freddy's นะครับผม <laughs> ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมากนะทุกคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะเป็นเกมที่ ค่อนข้างที่จะโคตรดังเลยนะฮะ <laughs> แม้แต่ผมก็อยากจะเล่นนะบน PC แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีนะฮะจนปัจจุบันนี้นะครับ <laughs> เอาการ์ดจอไปขายค่อย <laughs> ลงทุนซื้อในมือถือมาเล่นนะฮะซึ่งในมือถือราคามันก็ใกล้ๆใกล้ๆกับใน Steam ในคอมด้วยผมก็เลยซื้อในมือถือดีกว่าเพราะแบบมือถือมันก็แบบสะดวกกว่าคอมอยู่แล้วเนาะ โทรศัพท์มานะฮะอย่างซ้ายเองขวาสวัสดีนะเพื่อนสวัสดี มันจะสอนเราอยู่นะฮะ ซึ่งผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว ตอนนี้ทุกตัวก็ยังอยู่สงบนะฮะ ทุกคนยังสงบนิ่งกันอยู่ <laughs> สับกล้องเล่นๆนะฮะ เสียงเพลง ก็ทำผมหลอนนะเอาตรง ผม <laughs> เป็นคนที่เกลียดเกมผีมากนะฮะ แต่สุดท้ายยังไงก็ยังมีคนขอผมให้เล่นอยู่ดี ผมไม่พูดด้วยกันไม่เป็นใครนะฮะเจ้าเก่าเจ้าประจำ <laughs> เจ้าประจำนะฮะที่ขอให้ผมเล่นเกมผีต้อง <coughs> ขออภัยนะฮะ แม่วันนี้อัดหลายคลิปนิดนึงนะฮะแหมก็เลยแบบ เสียงปรับไม่ทันนะครับ เพิ่งเที่ยงคืนนะครับก็อยู่แบบชิวๆไปนะฮะยังไม่มีเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย is me ฉันเองเดี๋ยวอะไร คืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คืนแรกเองนะเดี๋ยวใจเย็นนะพี่ชาย โอ้โหหันซ้ายหันขวาไปนะครับผม ไม่มั่นใจโอเคตอนนี้ทุกตัวยังอยู่แบบยังอยู่เป็นสุขกันอยู่นะฮะ แม่ ถ้าจะออกมาเมื่อไหร่ก็บอกเรานะ <laughs> ไม่ต้อง <laughs> เราจะได้หนีทันทุย ตอนนี้ทุกห้องก็เงียบนะ ไม่มีใครเลย มีแต่ไอ้สามตัวนี้อยู่ห้องนี้ แล้วก็ทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะโอ้ตีหนึ่งแล้วแบต86ผมบอกเลยชิวๆนะครับชิวๆ ชิวๆนะครับ อุ้ยเสียงเพลงมาอีกแล้วอ่ะ เอาตรงนะ <laughs> หลอนเสียงเพลงอ่ะ บางทีเสียงเพลงก็ทำผมหลอนเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนลองเอาเสียงเพลงไปฟังแบบ slow motion ดูนะผมคิดว่ามันเป็นเสียงที่หลอนมาก อุ้ย พอจบเสียงเพลงก็มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นนะฮะ บอกตรงนะถ้าเป็นผมอ่ะ <laughs> ผมลาออกตั้งแต่วันแรกเลย <laughs> คงไม่อยู่ตอนคืนที่5คืนที่6หรอกฮะ แม่ใครมันจะไปอยู่กับตุ๊กตาที่มันตายเวลอะ ว่าแต่ทำไมผมต้องทำเสียงเหน่อด้วยเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับผมจะยังไม่เปิดอะไรกันเพราะมันเปลืองแบตอ่ะ ชิวๆไปนะครับ แหม 79% กับตีหนึ่งตีสองค่อยเปิดแล้วกันเพราะว่าคืนแรกผมจำได้มันจะเล่นง่ายๆหน่อยเพราะว่าเพื่อนผมเคยเล่นในห้องคอมอยู่นะฮะเพื่อนผมก็ซื้อใน Steam มานะก็อยากเล่นบนคอมบ้างอะ แต่การ์ดจอไม่ไหวอะ จริงๆแล้วมันไหวอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันอัดคลิปด้วยไม่ได้เฉยๆนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมใช้โปรแกรม NVIDIA อัดคลิปเกมนะฮะแม่แล้วประเด็นการ์ดจอ GT มันไม่ใช่ตระกูลที่สามารถใช้ <laughs> NVIDIA Experience ที่มันอัดคลิปได้นะฮะผมก็เลย ต้องหง่อยไปนะฮะแต่ก็ช่างเถอะเล่นในมือถือก็โอเคเหมือนกันนะฮะ แหม อุ้ย เกลียดเพลงจริงๆเลยนะพูดตรง โคตรเกลียดอะ เพลงมันดับแล้วนะฮะ ดับได้ก็ดี <laughs> เอ้ย ทุกคนลองฟังดีๆ ได้ยินเหมือนผมไหม เหมือนแบบเป็นเสียงแบบเสียงคนพูดแบบบอกบอกบอกแบบมือกลมเอาปากอม <laughs> อมไมค์กับปากอะแล้วทำเสียงประมาณเนี้ย โอ้ย เอาไว้เนี่ย คืนแรกเองนะเสียงใครวะ เดี๋ยวโอ้ยน่ากลัวจังเลยครับน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย <laughs> คือไม่ใช่หรอกนะผมพยายามพูดกลบเกลื่อนให้ตัวเองไม่กลัวเฉยๆ <laughs> เชียบะ คนขอนี่ก็ไม่เคยคิดอะไรผมเลยเนาะ <laughs> แล้วผมก็บ้าจี้ซื้อมาเล่นด้วยนะประเด็น ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าใครเป็นคนขอให้ผมเล่นนะฮะเอาไปว่าเป็นคน เดียวกับที่ขอกับเล่นเกม Home Sweet Home ทั้งสองภาคก็เป็นคนเดียวกับ <laughs> ที่ส่งเกม Dark Deception มาให้เราเล่นนะฮะ มันส่ง demo มาให้เราเล่นนะครับคือมันแบบเป็นแถบรูปไปส่งผมว่าเอ้ยเพื่อน demo มันแจกฟรีลองเล่นมาดูสิประเด็นคือ chap 2 chap 3มันให้ผมซื้อเองนะฮะ <laughs> แต่มันก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะ Dark Deception แต่เพียงแค่ว่าผมเกลียดการ jump scare ไปนิดหน่อยมันทำให้ผมตกใจอะนะ เนี่ยเสียงมันยังอยู่นะทุกคน ผมว่าคืนแรกน่าจะไม่ยากนะ โอ้ถ้ายากนี่คือปิดเกมหนีอะบอกตรง ผมได้ยินเสียงเท้านะ เอาไงดีอะ ไม่กล้าเปิดด้วยเหรอ ไอ้บ่าวใจเย็นเด้อไอ้บ่าว เนี่ยมันยังมีเสียงคนพูดอ่ะทุกคน เสียงแม่งอย่างหลอนเลย มันแบบเป็นเสียงแบบ เสียง auto อะ auto-tune อะแล้วปรับไมค์แบบกากๆเลยอะ เฮ้ยเปิดก็โอ้ย ไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์หน้ากล้องก็ได้ตัวเธอ แล้วพี่ใต้ไปไหนอ่ะ พี่เป็ดไม่ใช่พี่ใต้ดิมันเป็นเป็ด เป็นให้ พี่เป็ดครับพี่เป็ดอยู่ไส้คนนี้เปล่าโอ้โหทำเสียงเพลงด้วยโอ้ยร้องเพราะจังเลยนะครับสนใจไป I can see you voice ไหมทุย พอทวงไป I can see you ไว้เงียบกิ๊บอ้าวมันมาอีกแล้วนะครับ โอเคพี่ผมไม่ทักพี่ก็ได้ผมไม่ทักพี่ก็ได้ ดุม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 โอเคโอเคว่าเข้าใจนายเพื่อน เนี่ยเสียงมันยังไม่หายไปทุกคน What the fucking god อุ้ยชุด มองหน้าทำไมอ่ะปิดประตูแป๊บ พี่ต่ายหายเอ้ย sorry out <laughs> อ่านไม่ทันเมื่อกี้แต่ก็ช่างเถอะฮะสับกล้องดูไปก่อนผมกลัวตายตอนนี้ ไม่กล้าเปิดวะ ไม่มานะไม่มานะ อย่ามานะอย่ามานะตัวเธอ ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ยืนสงบเสงี่ยมอย่างนั้นแหละ แหมต้องงี้สิ เอ้ยเอ้ย ว่าไงจ้าพี่ต่ายโอ้ไปยืนอะไรคนเดียวตรงนั้นว่ะไม่ไปยืนอยู่ห้องแคม1ว่ะ แคม4นี่มัน <laughs> มันไกลนะแต่มันใกล้กับเรามากๆเลย <laughs> เปิดดีกว่าครับเปลืองไฟ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้วนะฮะ โอ้ชิวๆครับทุกคนชิวๆชิวๆพูดได้คำเดียวครับชิวๆโอ้จ้า โอ้กูเกลียดเสียงเพลง <laughs> จบเกมนี้ผมขอเข้าไปดูตัวเกมมันนะไปลบเสียงเพลงมันทิ้งได้ไหม มาเปลี่ยนเพลงได้ไหมเปลี่ยนเป็นเพลงอะไรที่มันดูคลาสสิกคลาสสิกกว่านั้นฟังสบายกว่านั้นไอ้ประมาณนี้ครับ โอ้จ้า ขอโทษนะไม่มีใครอยู่ด้านในไม่มีก็เพราะมึงออกมาว่าไงวะ <laughs> ป้ายแม่งเขียนอยู่ เฮ้ยจะ6 โมงละผมเชื่อว่าผมต้องรอด โอเคอย่ามานะเพื่อนฉันรู้ว่านายชอบยืนด้านนอกแต่นายก็ไม่จำเป็นต้องมาหาฉันก็ได้จริงไหม โอเคเล่นในมือถือง่ายกว่าในคอมนิดนึงนะฮะตรงที่ว่าเราแบบไม่ต้องเลื่อนเมาส์บ่อยๆนะครับแต่ในมือถือนี่คือแบบเราแค่กดซ้ายกดขวาแค่นี้นะครับมันง่ายมาก แหมซึ่ง <laughs> ผมก็อยากเล่นมานานแล้วเกมเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือแบบ ยังไงอ่ะมันแบบอุ๊ย อย่ามองตาถ้าเธอไม่รู้ใจกูไปวะ <laughs> ไปกล้องอื่นดีกว่า แม่ 33% นะอีก1 ชั่วโมง6 โมงเช้าเราก็รอดแล้วนะฮะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หวังนะหวังนะ <laughs> ผมแค่หวังนะ เสียงมันไม่หายทุกคนผมหลอนว่ะเอาตรงผมหลอน แล้วตอนที่ผมเล่นตอนนี้คือเวลา 01:08 นด้วยนะครับ ว่าอย่างนี้ทุกคนไม่พูดด้วยกันไม่พูดด้วยกันมันจะเป็นการแบบทำให้ตัวเอง มองหน้าอีกแล้ว อย่ามองหน้าฉัน มันหายไปโอ้โหมองหน้า เฮ้ยฉันเข้าใจนะว่าตัวละครในเกมฉันมันหน้าตาดีแต่ไม่จำเป็นต้องมองตลอด yes 6 โมงแล้วฮะทุกคน รอดในคืนแรกโอ้พระเจ้าช่วยโอ้ my god my goodness พระเจ้าช่วยเราแล้ว เรียบร้อยนะครับ คืนที่2คือมึงต่อไวมาก นายนี่มันไวจริงๆเลยนะพ่อตัวแสบ โทรศัพท์มาอีกแล้วครับ แม่แทบวางสายกันไม่ทันเลยทีเดียว โอ้ย ดูสิฮะทุกคน รับสายแล้ว เขาคงจะสวัสดีเหมือนเดิมนานไง ผมขอวางสายกันนะฮะ ถ้าผมกดวางสายไปแล้วนะ ทำไมเสียงยังอยู่ฉันต้องการกับคุยกับนายเด็กใหม่อะไรอะไรวะไม่ฟังหรอก <laughs> แหม ผมจำได้นะว่าแบบถ้าเป็นคืนที่5ที่ผมเคยดูพี่แบงก์กาโม่อะมันจะเป็นเสียงแบบ เป็นเสียงแบบเสียงเหมือนตุ๊กตาพูดเฮ้ยเดี๋ยวกล้องกูพังเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเสียงใกล้ไปวะ เฮ้ยเสียงเพลงใกล้มากเฮ้ย เอาไปเนี่ย เฮ้ยเสียงเพลงใกล้มากพระเจ้า ไอ้นี่ไอ้ยามมึงก็ยังอยู่เนาะเป็นผมเวลาออกเลยเด้ เป็นข่อยบ่อยู่เด้เนี่ย เจ้าฮูบ่ ว่าจะพูดอีสานทำไม <laughs> เฮ้ยเสียงมันใกล้อ่ะ โอ้ Jesus Christ อุ้ย it's me ฉันเองเดี๋ยว อะไรใครคือฉันใจเย็นๆนะตัวเธอ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ แหมเราเป็น <laughs> people อย่างน้อยนายก็เคยเป็น people เราคุยกันได้ แหม it's me ฉันเองนะเมื่อกี้มันเขียนนะที่ผมเห็นแวบๆนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอ่านถูกมันก็จะเขียนว่า it's me นะฮะเมื่อกี้ที่แปลว่าฉันเองนะฮะ เนี่ยเสียงมันมาอีกแล้วไอ้เสียงเนี่ย โคตรเกลียดเลยเอาตรง โอ้โห I can see you ไว้ไม่เรียกมึงสักทีวะ เอ้ยในค่ำคืนนี้นะครับคุณหมีกำลังร้องเพลงไปแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่านักร้องปริศนาท่านนี้ร้องเพี้ยนหรือร้องเพราะทุยไม่ใช่นะอุ้ยพี่ มาตรงไหนอะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะสวัสดีนาย เราหล่อเปล่า อยากเข้ามาด้วยกันไหม เป็นด้วยกันไหม เข้ามาดิ ไปแล้วนะฮะเฮ้ยหรือว่าวิธีการไล่ตุ๊กตากระต่ายก็คือปิดเปิดประตูอย่างนี้เหรอ อันนี้คือผมไม่รู้นะ <laughs> เมื่อกี้คือทำไปมั่วๆไปเคยดูพี่แบงก์กาโม่เขาเล่นอยู่นะครับพี่แกเล่นเก่งมากนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่นไปถึงคืนที่7หรือเปล่าเพราะว่ามันยากมากนะครับผม โอ้ยเสียงโอ้โหมาอีกแล้วพี่ พี่ก็ขยันมาเนาะ โอ้ยตอนนี้คุณหมีกำลังร้องเพลงแล้วนะฮะ เนี่ยเสียงมันมาไม่เลิกเลยนะเอาจริงๆผมชักจะหลอนนะดิ ถ้าคืนนี้ไม่ผ่าน2รอบนี่คือแบบ <laughs> พอเลยนะปิดเกมหนีเลยนะ โอเคขอเปิดกระจกโอเคไม่มีนะไม่มีนะโอเคใจร่มๆใจร่มๆโอนใจร่มๆ ใจร่มๆไปนะเพื่อน อะไรอ่ะโอ้โห low battery ไม่ต้องรีบเตือนก็ได้ ฉันรู้ตอนนี้ 01:11 นะครับ ผมก็ยังคนเล่นต่อไป เล่นคนเดียวแม่งน่ากลัวจริง ถ้าแบบ live stream ว่ามีคนดูไปด้วยแบบเล่นไปด้วยผมยังพอกล้าๆอยู่นะตอนนี้คือผมเล่นนะผมขาสั่นอยู่นะครับ บางคนอาจจะไม่กลัวแต่สำหรับผมนี่คือแบบ เชี่ย <laughs> ตอนนี้เหงื่อตกอะ <laughs> เกมแบบพวกยิงปืน Shadow Fight อะไรแบบนี้ผมชิวๆนะยังไงก็ได้แต่พอเป็นเกมผีนี่คือแบบ เชี่ยคิดในหัวเล่นดีไหมวะ <laughs> ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวก็เสียหมานะฮะ <laughs> เพราะเขาอุตส่าห์ขอมาแล้ว แม่ อย่านะตัวเธอ โอ้ยแค่โปสเตอร์ผมก็หลอนแน่โปสเตอร์ด้านหน้า แล้วเสียงเพลงไอ้เสียงแบบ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 มันก็ไม่หายด้วยนะ ปวดมือนะครับเอาโทรศัพท์วางแป๊บ มาจับต่อเล่นต่อนะฮะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ เนี่ยผมก็จะเช็คไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วกัน อันนี้มันก็ยังไม่ออกมานะครับ ไม่น่าจะมีอะไรตี 3ว่า อีก3ชั่วโมงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะฮะ ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> หรอกนะ <laughs> ต้องใช้คำนี้ด้วยนะ แม่เพราะผมเห็นเขาเล่นน่าจะประมาณแบบคืนที่1ถึงคืนที่3มันจะแบบเล่นพอได้อยู่นะแต่พอคืน4คืน5ไปก็จะยากขึ้นแบบยากขึ้นแบบบ้าๆเลยนะฮะคืน7นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยผมนี่น่าจะมีอาการแบบโอ้โหไอแคนซียูไว้ยังไม่เรียกอีกเหรอ พี่ร้องเพราะมากครับแต่ว่าอย่าร้องดีกว่า <laughs> มันเพราะจนผมไม่อยากฟังอะนะ โอเคเขาเลิกร้องแล้วนะแปลว่าเขาได้ยินเสียงผมพูด ขอบคุณครับขอบคุณที่ทำตาม พอพี่เขาเลิกร้องโอ้ย โอ้เปลี่ยนกล้องไว้กู <laughs> อุ้ยพี่ตายมันเป็นเป็ดหรือตายเนี่ย เป็ดใช่ไหมโอเคมันเป็นเป็ดนะฮะผมชอบเรียกตาย แม่เพราะว่าติดจากภาค2นะครับ สวัสดีจ้า ไม่ชอบเสียงเพลงเลยอ่ะตรงๆ เสียงเพลงแม่งผมแบบตอนนี้จิตหลอนนั่นเนี่ย ฟุ้งซ่านไปหมดแล้ว แบตเหลือ 50% นะครับ ยังไงกันเนี่ย เสียงเดินอ่ะผมกลัวเสียงเดินอ่ะกลัวจะเป็นเสียงฟ็อกซี่นะ ออกไปดูซะหน่อยไหม เอ๊นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ฟ็อกซี่ก็ยังอยู่นะ ไม่มีใครอยู่ข้างในเอ๊ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ผมเริ่มหลอนนะดิ แม่เจ้าอย่านะอย่านะ อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเดินเสียงเดินเฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงเดินเสียงเพลงก็มาด้วยนะครับ โอ้ตายแล้ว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 อย่าบอกนะว่าเป็นฟ็อกซี่อ่ะ อย่านะอย่านะผมมีลางสังหรณ์ว่าเป็นฟ็อกซี่นะ อย่าให้ลางสังหรณ์ผมเป็นจริงนะ เอาเหี้ย เหี้ยกูตกใจหมดเลยกูว่าแล้วฟ็อกซี่ oh no ขออภัยคำหยาบนะฮะ ฟ็อกซี่จริงๆโอ้ยแป๊บนึง เพิ่มเสียงเลยครับ เพื่ออรรถรสเดี๋ยวเพื่อนผมจะบทด่าผมอีกเอ้ยไหนเป็นเกมเสียงเบาก็เงี้ยคนขี้กลัวก็กลัว โอ้ game over จะเริ่มเกมใหม่หรือไม่ไม่เอา <laughs> จะเริ่มใหม่ทำมะเตี่ยอะไรวะ โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอม เอาใหม่ โอ้เมื่อกี้ฟ็อกซี่จริงๆเห็นไหม ผมลางสังหรณ์เป็นจริงอีกอะ <laughs> เรากังวลเกินจนเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ผมจะดูแต่ฟ็อกซี่นะถ้าสมมติมันไม่มาซ้ายไม่มาขวาผมก็จะไม่ยุ่งอะไรเลยนะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยหน้าจอค้างไว้แบบนี้นะกัน โอ้ตอนนี้ 01:16 แล้วนะครับ แหมผมบอกไว้นะว่าอาทิตย์นี้ผมจะอัพคลิปวันอาทิตย์นะฮะจะไม่อัพวันเสาร์นะครับซึ่งไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะไปลงวันไหนนะฮะแต่คงจะบอกได้เลยว่าอาทิตย์ที่วันที่30นะฮะของเดือนนี้นะครับแน่นอนเลยผมจะอัพคลิปเกิน16คลิปแน่นอนนะฮะหรือไม่ก็อาจจะอัพ16คลิปนะครับแหมอัพไปเยอะขนาดนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมว่างนะครับแหมอัพก่อนที่ว่าเตงจะได้เรียนออนไลน์นะ เมื่อแต่พี่ แม่ทำไมพี่ทำเสียงเพลงได้ไพเราะอะไรอย่างนี้ <laughs> ผมยังได้ยินเสียงเดินมันอยู่เลยอะ โชคดีนะที่มันไม่ใช่เกมในคอมถ้าเป็นเกมในคอมผมใส่หูฟังแล้วเล่นไปด้วยผมคงจะแบบ <laughs> มีสลบคาที่นั่งอ่ะ <laughs> พูดเกินไปเปล่าโอ้ยทำไมต้องมองตาฉันด้วยโอ้มันเปิดโพงขนาดนี้อย่านะ อย่านะ ว่าแต่ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ ยังมองตาผมอยู่นะฮะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่มีใจ นายไม่รู้สึกใจเกเรบ้างโอ้โหพี่ต่ายใจเกเร พี่เป็ด ชอบติดปากเรียกต่ายต่ายต่ายเพราะว่าภาค2ตัวละครมันเป็นตัวกระต่ายนะฮะ แม่ ผมนี่แบบอยู่สู้ดีไม่ได้เลยครับต้องหันซ้ายหันขวาตลอดเวลา เนี่ยเสียงมันดังอีกแล้วผมไม่ชอบเสียงมันเลยอ่ะแล้วเล่นคนเดียวด้วย คนขอเกมก็คิดถึงสุขภาพจิตใจของผมบ้างนะครับ <laughs> คุณจะขอเกมไปก็เกมผีก็ปล่อยผ่านเลยครับผมขอร้อง แต่ในเมื่อขอมาแล้วก็ เป็นคนสนิทด้วยแหมก็เลยต้องทำให้นะ แหมถ้าไม่ติดที่วันไหนเคยเลี้ยงไอติมมามันจะไม่เว้นให้เลยนะเนี่ย เสียงเพลงแม่งดับไปแล้วนะครับแต่ผมก็ยังกังวลอยู่เดิมนะฮะ โอเคยังไม่มานะ ยังเงียบทั้งสองฝั่งฟ็อกซี่ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ผมว่า เสียงเพลงมันเริ่มใกล้แล้วนะ พวกนายนี่ว่างเนาะ <laughs> เปิดเพลงกันทั้งคืนเลย แม่คนข้างร้านนายไม่มาด่าเหรอ แบต 70% นะฮะผมว่ายังอยู่รอดอยู่ ขอเหอะรอบนี้ผ่านเถอะ เนี่ยผมได้ยินเสียงมันเดินอะ หลอนจังหวะเนี้ย ไม่ชอบเลย แบตนี้ก็แบบ <laughs> นายทำแบบให้มันพอดีแต่แบบคืนนึงไม่ได้เหรอแบบเปิดประตู เมื่อกี้มันใช่ไหมหวัดดีเพื่อน อยู่ด้านนอกสบายไหม อยากเข้ามาเปล่า นายชื่ออะไรอ่ะเอ้าเชี่ย ขอเป็นคำหยาบครับเธอปิดไม่ได้อ่ะ เฮ้ย โอ้ตายไปแล้วประตูมันปิดไม่ได้นะครับ เฮ้ย ปิดไม่ได้จริงๆ โอ้ไม่นะ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเลยตายวะถ้าผมปิดมันก็เข้ามา โอ้ยว่าฟ็อกซี่อีกโอ้จบแล้วครับคืนนี้ผมไม่รอดแน่ๆโอ้โหรอความตายอย่างสงบ RIP คุณจะไม่หลับเพียงลำพังนะฮะจังหวะนี้ ตี 4แล้วครับเหลืออีก2 ชั่วโมงอย่าเพิ่งมานะฟ็อกซี่ เฮ้ย โอ้ยก็2 ชั่วโมงอะเปิดเสียงกัน จ้ะ ไม่น่าใส่หูฟังเว้นเลย แม่เจ้าโดนฟ็อกซี่อีกแล้วอ่ะโอ้ฟ็อกซี่ เป็นเจ้ากรรมนะเจ้าในเวรผมจริงๆเลยอ่ะ คืน <laughs> มันควรที่จะเป็นคืนที่3นะครับ โอ้ตาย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 อีโตอีไต มาถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นใหม่นะถ้าสมมติรอบนี้ไม่ผ่านนะครับ โอ้โหเปิดมาก็มีเพลงสุดไพเราะมาเล่นให้เราฟังเลยนะครับ เดิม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 ได้เลยได้ เพลงเพราะจังเลย ไม่ได้ไปชดไว้นะเนี่ย sorry ไม่มีใครอยู่ข้างในขอโทษด้วยนะไม่มีใครอยู่ข้างในโอ้ยฉันได้กลิ่นตอแหล แล้วผมก็ได้ยินเสียงไอ้หลอนๆนี่อีกแล้วผมก็เกลียดเลย เข้าไปมอดได้ไหมมอดลบเสียงแม่งให้หมดเลย <laughs> ให้เหลือแต่เสียงเดินนะฮะ <laughs> โคตรโกงแบบนั้นน่ะ โอ้โห เนี่ยผมได้ยินเสียงมันตบเท้าอ่ะ มันตบหลอกเราหรือเปล่าบอทมันมีหลอกเราไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> โอ้โหมือใครมันมือบอลเนี่ยเสียงจับ <laughs> มันจับอะไรของมันวะเนี่ย มือบอลจริงๆเลย อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะพวกนายเนี่ย ผมหวังว่าเราจะรอดในคืนนี้นะ ฟ็อกซี่มองหน้ามองหน้า มันก็ยังมองหน้าเราอยู่นะฮะ มองมาแต่กูไม่มองกลับแค่นั้นแหละ <laughs> รอนะครับรอจังหวะนี้รอไม่แน่เสียงเดินอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนนายอย่าเดินบ่อยสิมันทำให้ฉันรู้สึกหวั่นไหวนะ <laughs> เสียงแอคเสียงหน่อยฮะ เอ๊ ยังไม่มานะใจเย็นๆนะเพื่อนดื่มน้ำเก๊กฮวยกันไปก่อน สักตี 5ก็ค่อยมาก็ได้เวลามีตั้งหลายชั่วโมงนะฮะ <laughs> บอกพี่หมี แม่แม่ผองเพื่อนนะครับ เวลามีตั้งหลายชั่วโมง แม่มาหลอกว่าตอน6 โมงได้ไหมอ่ะ แม่ โอเคครับตอนนี้พี่หมีถ้าจำไม่ผิดมันจะออกมาหลอกเฉพาะคืนที่5นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนแบบพี่เป็ดนี่มันคืน2ก็ออกมาละ แต่คืน3เนี่ยฟ็อกซี่จะมาบ่อยผมจำได้ดูพี่แบงก์กาโม่มานะฮะ ซึ่ง <laughs> ผมก็ดูจบไปนานแล้วนะ โหไม่เลิกรื้อสักที ขยันเนาะ ขยันอยู่กับที่บ้างฮัลโหล ดูฮะ ให้เขารื้อเข้าไปนะฮะเอาที่คุณสบายใจ <laughs> เอาที่คุณสบายใจเอาที่ผมสบายใจด้วย <laughs> จังหวะนี้ก็ปล่อยมือถือยาวๆนะครับ รอเปิดไฟอย่างเดียว แล้วก็ต้องรอดูฟ็อกซี่ด้วยนะฮะ ชีวิตสุดรันทด <laughs> เกมนี้มันคือเกมที่ยากกว่าเกมผีใช่ไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ยากกว่าเกม FPS อีกใช่ไหมเนี่ย เยี่ยม เนี่ยมันก็รื้อไม่เลิก แล้วผมก็ได้ยินเสียงเท้าอีกแล้วนะครับ ขอเถอะ ขอเถอะ รอต่อไปนะฮะ รออย่างมีที่หวังความหวัง All New Hope มันคือ New Hope ใหม่ของเรา ทุย เนี่ยเสียงไม่ก็ผมก็ไม่ชอบเสียงเลย ผมเสียวๆไงไม่รู้เหมือนรอบนี้พี่เป็ดจะมาหลอกเราอะเสียวๆอะ ลางสังหรณ์มันบอก <laughs> คือแบบไม่รู้สิผมรู้สึกว่าคืนนี้มาแบบไปคืนสองก็แบบถ้าตายบอกเราก็แบบฝั่งซ้ายอย่างเดียวอะ ไม่เอาแบบรอบเมื่อกี้นะคือปุ่มมันพังอะ ผมโอ้ย โอ้โหกูตกใจก็นึกว่าจะเป็นต่าย <laughs> อ้าวเป็นกระต่ายจริง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอพอกันนะครับเอาไว้แปลว่าเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์คืนที่2ในคลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบาย